สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยเรื่องยาน support กันต่อนะครับ ระหว่างรอพรุ่งนี้นะกิจกรรมใหม่จะมานะครับ เวลา สิบโมงนะวันที่ ยี่สิบสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องยาน support ยู อาร์ กันดีกว่านะครับว่าตัวไหนมันจัดกับอะไรได้บ้างนะครับ ยานลำไหนผู้บัญชาการคนไหนไปจัดกับหุ่นเซตไหนบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ก็สำหรับยาน ยู อาร์ นะครับ ในตู้กาชา patch แรกเนี่ยมันจะมีอยู่ สิบห้า ตัว support นะครับ ก็จะมีไบรโนอาร์นะครับไวเบสฟาโรไวเบสนะครับฟายูรินะยานอากาม่านะครับเฮนเคนยานราดิสนะบิชายานเนลอากาม่านะครับเรนยานของบุตแคเรียนะครับแล้วก็ลิลีน่า ยานพิชมิเลียนะครับทีฟาดิวยานฟรีเดนนะครับ มารุเอะราเมียสนะครับยานอาร์คแองเจิลนะครับแอนดริวยานเอเทอร์นอนนะครับซูเมรากิยานปาโตลิมิออสนะครับ มารีนาอิชเมลนะครับยานปาโตลิมิออสทูนะครับแล้วก็ออกาอิสุกะกับคูเดเลียไอนาเบิร์นสไตน์นะครับยานกุ้งอิซาริบิจากภาคเลือดเหล็กนะครับแล้วก็มิริโอเน่ มิโอรินนะครับเออมิโอริน เดมบรานนะครับยาน Academy Ship นะครับซึ่งมันจะมี tier list บอกอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น tier list นะ tier เอส เอส ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ tier S สามตัวแล้วก็ tier A นะครับ tier A สองตัวซึ่งมันมีตัว เอส อาร์ ติดด้วยนะใน tier A นะครับแล้วก็ tier B อีก ห้า ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูคร่าวๆว่าแต่ละยานจัดหุ่นเซตไหนได้แล้วมันตรงกับ tier จริงหรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันเลย ก็สำหรับอันแรกนะครับ ที เอส เอส ทีฟาอาร์ดิวนะครับยานฟรีเดนนะครับ ยานนี้นะครับก็จะมีการ support เติม Energy ได้นะครับ skill support คือเติม Energy ให้กับหุ่นที่อยู่ในระยะของ skill นะครับ ฟื้น อี เอ็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาะสำหรับพวกสายยิงไกลนะครับ ยิงตอดไกลๆยิงเน้นยิงบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับต้องเติม Energy นะที่เหลือก็จะเป็น buff stat นะครับไอ้ buff stat ของอันเนี้ยมันจะ buff ที่ถ้ายานศูนย์ดาว buff ยี่สิบห้าเปอร์อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ มันดีกว่ายาน เอส อาร์ ฟรีไปเยอะนะครับเพราะว่ายาน เอส อาร์ ฟรีเนี่ยอัพสามดาวมาได้แค่สิบสี่เปอร์นะครับอันนี้คือศูนย์ดาวคือยี่สิบห้าเปอร์มากกว่าไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถม buff ให้ หุ่นได้ห้าตัวใช่ป่ะมันเท่ากับว่า เท่ากับว่าอัพดาวดาวหนึ่งเลยเนี่ยถ้าจากดาวหนึ่งดาวไปสองใช่ป่ะมันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ หุ่นนะครับ stat อันเนี้ย ไล่ๆกันเลยนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ อี เอ็น แค่นั้นเองนะครับ อ่ะสำหรับทีฟาดีลนะครับมันจะ buff ให้หุ่นที่เป็น category one shot killer นะครับอ่ะสำหรับ one shot killer ก็จะมีตัวอยู่ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับ One Shot Killer นะครับ ก็จะมีพวกนี้เลยนะ ถ้าเป็นตัวตู้กาชานะครับ ก็จะมี ยู อาร์ อย่าง Striker Custom นะครับ Sazabi นะ โอ้โห ตัว damage ไกลใกล้นะครับ แล้วก็ตัว Support นะครับ อย่าง Freedom แล้วก็ Aerial นะ รวมถึงมีตัว Ultimate ยู แอล ที นะครับ ตัวที่เป็น ยู อาร์ ที่ปั้นจากได้จากใน quest นะครับ Gundam Aquarius ก็คืออันนี้ต้อง develop อีกสาย wing ให้ครบนะครับ ก็จะปลดล็อกมา Aquarius ด้วยนะครับ เป็นตัว Support ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นพวกหุ่น เอส เอส อาร์ ตู้นะ ผมจะข้ามนะครับ ไปดูหุ่น เอส เอส อาร์ ที่ปั้นได้ดีกว่านะครับ อ่า อันแรกนะครับ ก็จะเป็นเกียวมาร์นะครับ เกียวมาร์นี่อยู่ภาค Double Zeta นะครับ อ่า แล้วก็คิวเบเล่นะครับ คิวเบเล่ภาค Double Zeta Shadow Gundam นะครับ Master Gundam Wing Gundam Zero นะครับ แล้วก็กันดั้มเอเปียนนะครับ กันดั้มเดซไซเฮลนะครับ อัตรอนกันดั้มนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก เบอร์ติโก้นี่ก็รู้สึกจะเป็นตัวที่นั่นได้นะ เบอร์ติโก้นะครับ ก็ฟาร์มได้เหมือนกัน Justice Gundam Meteor นะครับ จี เอ็น Arm Type D นะครับ ของ Double O อันนี้ก็เป็นตัวที่หาได้เช่นกัน อันวาโทนะครับ มีอะไรอีกที่ฟาร์มได้ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับตัวยานนี้นะ ต่อไปนะครับเรนมิกามุระนะครับ แล้วก็ยานบุตแคเรียนะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆดอกบัวนะ ตัวนี้ก็ buff stat เหมือนกันนะครับ คือยานทุกลำ buff stat เหมือนกันหมดที่เป็น ยู อาร์ นะ ก็คือศูนย์ดาว buff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ all stat ให้หุ่นทุกตัวที่อยู่ในยานนะครับ ที่แบบสังกัดกับยานนั้น เออ แล้วแต่ว่ายกเว้นค่า อี เอ็น นะครับ ที่จะไม่ buff เพิ่มให้นะครับ แล้วก็มันจะต่างกันในเรื่องของ เอช พี Support เอ ที เค Support นิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะครับ แต่คือสรุปได้หมดนะ แต่ที่มันจะมาต่างเยอะก็คือในเรื่อง Support Skill แล้วก็ไอตัวที่จะ buff ให้นะครับ เราจะดูแค่นั้นพอนะอ่า Support Skill ตัวนี้ก็จะเป็นเติม Energy นะครับ ครึ่งหลอดเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์นะครับ ส่วน Leader Skill นะครับ ตัวนี้จะ buff ให้หุ่นที่ติด tag Unstoppable นะครับ อันนี้อันเดียวกับ ปโตลีมิออส ทู เลยนะ อ่า ที่ผมพูดไปถึงก่อนหน้านี้นะครับ ไอที่ อิชมาเอลขับนะครับ สำหรับหุ่นนะครับที่เล่นกับ tag Unstoppable ได้นะครับ มันก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมทำบอกไปนะครับของ Exia นะก็คือไอยานปโตลิมิออส ทู นะครับ อันนี้คือ tag เดียวกันเลย Unstoppable นะครับ ตัว ยู อาร์ จากกาชานะครับ ก็จะมี Resigne นะครับ Gundam Exia นะครับ Phoenix Gundam สามตัวนะ ตัวที่เป็น Ultimate Unit นะครับ ก็มี Zeta Gundam ทรี นะครับ Gundam สีแดงนะ ที่เหลือเนี่ย จะเน้นไปที่ เอส อาร์ ที่เป็นตัว ไอ้นี่นะครับ ตัวตู้กาชาซะมากอ่ะแล้วก็มีจิกควักติดมาด้วยนะ จิกควักเล่นกับยานนี้ได้นะครับ ข้อดีก็คือใครที่ปั้นจิกควักเล่นยานนี้ก็ใช้ได้นะครับ แท็ก Unstoppable ที่เหลือเนี่ยหุ่นที่ปั้นได้จะมีไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่เห็นเนี่ยมีทอกีสนะครับ ทอกีสสอง หุ่นฟรีนะครับ แล้วก็ อ่าไอตัวนี้นะครับ มันคือภาคแม่มดเนี่ยนะ เอลฟิตกันดั้มเอลฟิตเออนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นหุ่นที่ได้จากกาชา เอส เอส อาร์ ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งจริงๆหุ่นกาชา เอส อาร์ มันติด tier มากกว่าหุ่นฟรีนะครับ เพียงแต่ว่าของที่ใช้ปั้นมันอ่ะต้องเอาไอ้เฟืองเหลืองนะครับที่ได้จาก quest อ่ะมาใช้ปั้นเอา หรือไม่ก็เป็นพวกใช้จากเติมเงินนะครับ ซึ่งมันจะคุ้มกว่า tier มันอยู่สูงกว่าใน tier เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกที อ่ะ ตรงนี้ก็คือแท็ก Unstoppable นะครับ ต่อไปนะครับก็คือมารีนาอิสมาเอลนะครับ เป็น tier เอส เอส เหมือนกันกับ สอง ตัวก่อนหน้านี้นะ ยานปาโตลิมิออสทูนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นสายเติมเลือดนะครับ คือเน้นเรื่องการเติมเลือดนะ เติมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึงครึ่งหลอด แต่ว่าก็เกือบครึ่งนะครับ stat buff เหมือนกันเลยนะครับ buff เหมือนกับเรนเลย ก็คือให้กับหุ่นที่เป็น category นะครับ Unstoppable อ่ะ อันเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ชุดเดียวกันเลยนะครับ ก็เหมือนกันอย่างที่บอกไปมันมีหุ่นฟรีแค่ทอกีสนะครับ กับกันดั้ม เลซิกเน่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมันชื่อเอลฟิตเออ แล้วก็ไอเลซิกเน่นี่เป็นตัวตู้กาชานะครับนะที่เหลือจะเป็นเน้นเรื่อง เอส เอส อาร์ นะครับแล้วแต่ว่าดีตรงที่มันมีนี่ไงจิกควักนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหุ่นที่ได้จากกิจกรรมมันจะมาติดแท็กไหนเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องรอรุ้นกันอีกที ตัว เอส เอส อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ฟราว จากยานไวเบสนะครับ ตัวนี้ก็ buff stat เหมือนกัน เรื่อง buff stat คือเหมือนกันนะ อ่า แต่ว่าจะเป็นแท็ก Tough as Nail นะครับ แล้วก็ Support Skill จะเป็นเติม Energy ห้าสิบเปอร์นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสายเติม Energy นะครับสำหรับ category หุ่นนะครับ เอามีหุ่นแปลกๆโผล่หน้ามาเพียบเลย โอ้มันมีครบชุดเหมือนกันนี่ อันนี้นะครับ แต่เน้นหนักไปทางแท้งนะเนี่ย นะ ทั้งกันดั้มนะครับ ทั้งนาราทีฟ เอแพ็กนะครับ มาครบเลยทีเดียว อ่ะ ตัวตู้กาชานะครับ ที่มันจะอยู่ในยานของอ่ะแท็กยานของไอเนี่ย ฟราวนะครับ ไวเบสนะ ก็จะมีกันดั้มนะครับ กันดั้มปู่ตัวโล่นะครับ แล้วก็ตัวโล่อย่างนาราทีฟกันดั้ม เอแพ็กนะครับ กันดั้ม อี ซี เอ นะครับ ตัวโจมตี แล้วก็ครอสโบนกันดั้มนะครับ โอ้เนสสายโจม อันนี้เหมือนไม่มี support นะ ที่เป็นตัว ตัวตู้กาชานะครับ แต่ว่าไอตัว ไซโคกันดั้ม Mark ทรี นะครับ ที่เป็นตัว Ultimate Unit นะครับ อันนี้ได้จากปลดล็อก Develop ของภาค Double Zeta นะ ก็ อยู่ใน สังกัดยานนี้นะครับ ตัวที่ได้จากการฟาร์มนะครับ ซีอองนะครับ ซีออง support จี ทรี กันดั้มโอ้โหอันนี้เน้นภาคแรกเลย ภาคแรกสุดเลยนะครับ ภาค ยู ซี เลยด้วย มีพวกจากภาคเซตาด้วยอย่าง ดี โอ นะครับไซโคกันดั้มโอ้โหนี่เน้นเน้นทีมโล่เนี่ยทีมเนี้ยว่าตามตรงเลย เห็นมาว่าโล่ โล่ตึมเลยนะครับ กันดั้มนาราทีฟไซโค กันดั้ม จี คิว ที่ชาขโมยไป ใช่ไหม ดี โอ นะครับไซโคกันดั้ม เดวิลกันดั้ม โดเบนวูฟนะครับ ยังดีที่มีตัวฟาร์มได้อย่างอาร์เมอร์ฟูลอาร์เมอร์ดับเบิลเซต้ากันดั้มนะครับบาบาทอสนะฟาร์มได้นะครับ พาทูเลียเนี่ยฟาร์มได้นะครับกันดั้มกูเซียนรีเบกนะครับ กันดั้มแอลฟริดนะครับแอลฟริดที่เป็นตัวโล่โอ้โหเน้นเน้นโล่เยอะนะครับโหอันนี้บอกเลยว่าออกมาหนักไปทางโล่นะเออส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น ที เอส เอส นะก็คือบิชานะครับบิชาโอเล็กแล้วก็ยานเนลอากามานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ buff stat เหมือนกับยานเมื่อกี้เลยนะครับอ่าก็จะเป็น category Touch as Nail นะครับ แล้วก็อันนี้ Support Skill จะเป็นเติมเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะต่างกันแค่นั้น Touch as Nail ก็คือไอทีมโล่เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เนี่ยชุดเนี้ย กันดั้มนะครับไซโคกันดั้ม Mark ทรี นะ แต่ว่ายังดีมันมีตัว damage อย่าง Crossbone นะครับ Crossbone เอ็กซ์ วัน ติดมาด้วยนะครับ Narrative Gundam เอ แพ็ค นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ อันเดียวกันกับเมื่อกี้นะ ย้อนไปดูก็ได้ ถ้าเกิดผมไม่เลื่อนให้ดูแล้วกัน <laughs> จะได้ไปตัวอื่นต่อมีอีกเยอะนะครับ ต่อมานะครับ คูเดเลียไอนาเบิร์นสไตน์นะครับ กับยานอิซาริบินะของกลุ่มเทกดันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ buff stat เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับศูนย์ดาวแล้วก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับ สาม ดาวนะครับ ตรงนี้จะ buff ให้กับ tag Lightning Fast นะครับ เร็วปานสายฟ้านะ skill support นะครับ เป็นเติมเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้เล่นเน้นเติมเลือดนะครับ หุ่นที่ใช้นะครับ ใช้ได้นะ ก็คือพวกนี้เลยนะครับ โอ้ ยู ซี เอ้ย แต่มีบาบาทอสปนมาด้วยว่ะ <laughs> นะ อ่ะ หุ่น ยู อาร์ จากตู้นะครับ มีนิวกันดั้มที่เป็นตัว support นะครับยูนิคอร์นกันดั้ม Destroyer Mode นะครับ อันนี้เป็นตัวสายโจมนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกันดั้มบาบาทอสฟอร์มที่ หก นะครับ Six Form เป็นตัวโล่นะครับ ส่วน Ultimate Unit นะครับ เป็น Casval Gundam นะครับ Casval Gundam ตัวที่ได้จากการปลดการ develop หุ่นของภาคแรกนะครับ ของภาคกันดั้ม แล้วก็หุ่นอื่นๆที่ติดนะครับ ติดเข้า tag ทีมนี้ Big Sam Big Sam ฟาร์มได้ไฮยากุชิกินะครับเซต้ากันดั้มนะครับคิวเบเล่อันนี้จากภาคเซต้านะ แล้วก็ควีนมันท่านะครับ ตัวโล่ภาคเซต้า กันเกียนอีออสนะครับเกียนอีออสนี่ก็กันดั้มภาคแรกนะครับ เป็นตัวโล่เช่นกัน กันดั้ม X Divider นะครับ จากด่าน Hard กันดั้ม X นะ Perfect Strike Gundam นะครับ มาอยู่ tag อันนี้นะ แล้วก็ Freedom Gundam Meteor นะครับ Providence Gundam อาจจะมาอยู่ตรงนี้หมดที่เหลือนี่จะเป็นพวกหุ่นที่เป็นตู้กาชานะครับ พวกตู้กาชาผมไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ก็ถือว่า อันนี้ไม่มีตัว damage เด่นๆนะ ใช่ป่ะ ไม่ค่อยมีคนใช้ยูนิคอร์นนะครับ แต่บาบาทอสมีคนใช้เป็นตัวโล่เยอะ แคทวาวก็มีคนใช้ ผมว่าแคทวาวมีคนใช้เยอะกว่ายูนิคอร์นอีกทำมาเล่นไปนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ Tier S รองลงมานะ ต่อไปนะครับก็คือฟายูรินะครับกับยานอากาม่านั่นเองนะ อันนี้ก็คือ buff tag เดียวกันเลยกับเมื่อกี้นะครับ Lightning Fast Lightning Fast นะครับ ก็คือเพิ่ม stat ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับยานศูนย์ดาวนะครับ ถ้ายานมีดาวเพิ่มสูงสุดก็ สามสิบหก เปอร์นะ อันนี้ Support Skill จะเป็นเติม Energy นะครับ เติมพลังงาน ห้าสิบ เปอร์ tag คุณนะครับ ก็คือไอชุดเมื่อกี้นะ ที่มี New Gundam Unicorn นะครับ แคสวาลกันดั้ม กันดั้มบาบาทอนนะครับ Big Sam แล้วก็พวกจากเซต้านะ เซต้ากันดั้มไฮยากุชิกิ คิวบาเล่นะครับ จริงๆ อันนี้ถ้าได้มาไปเล่นกับทีมเซต้าน่าจะ work นะเนี่ยนะแถมเอาไว้นี่ได้ด้วย Perfect Strike หรือไม่ก็ Freedom นะครับ ก็พอไปได้ Perfect Strike Freedom Gundam Providence นะครับ อืม มันก็เล่นเล่นได้อยู่นะทีมนี้ ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะโอเค ไป ดูยานลำต่อไปกันนะครับ ยังเป็น Tier S อยู่นะ ยานลำสุดท้ายนะครับ Tier S นะ ก็จะเป็น Bright Noir กับ White Base นะครับ ตรงนี้ Leader Skill นะครับ buff stat ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับศูนย์ดาว สาม ดาวนี่ buff สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ หุ่นที่อยู่ใน tag Mobile Suit Gundam เท่านั้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ Energy จะเป็น Support Support Skill เติม Energy นะครับ อี เอ็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่าหุ่นที่อยู่ในติด tag นี้นะครับ Mobile Suit Gundam แน่นอนมันจะมีจิกควักนะครับ จิกควักตัวฟรีนะจิกควักอยู่นี่อ่าอยู่ข้างล่างนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหุ่นจากตู้กาชานะครับ จะมี Strike Custom นะครับกันดั้ม อี ซี เอ นะครับกันดั้มธรรมดานะที่อยู่ในตู้กาชานะครับ แล้วก็แคสว l กันดั้ม Ultimate Unit นะครับ จากการปลดล็อกกันดั้มแล้วก็ตัวที่ปั้นได้นะครับ ที่มีให้ฟาร์มคือ Big Sam ซีอองนะครับ ซีออง Support จี ทรี กันดั้มนะครับ แล้วก็มีอะไรปั้นได้อีกบ้างเนี่ย เหมือนจะโอ้มีการ มีการ อี ออส นะครับอีกหนึ่งตัวนะที่เหลือน่าจะเป็นตัว ตัวตู้ซะหมดนะครับตัวตู้ เอส เอส อาร์ นะครับ อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวเรา ไปดู Tier A กันบ้างนะครับ Tier A นะครับมารุเอะราเมียสนะครับยาน Archangel นะครับ Leader Skill ตัวนี้นะครับ buff ศูนย์ดาวเนี่ย buff ให้ tag category นะครับ Mobile Suit Gundam Seed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดอัพสามดาวก็คือ buff สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Support Skill เป็นการเติมเลือดนะครับเน้นเรื่องเติมเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ tag หุ่นอันนี้จะน้อยนิดหนึ่งนะครับของภาคสี่ตอนนี้ นะ ก็คือมีแค่ Freedom Gundam นะครับ Perfect Strike Gundam นะครับ ตู้กาชามันมีแค่ตัวเดียวเลยคือของ Freedom Gundam นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวที่ฟาร์มได้อย่าง อ๋อมันจะมี เอส เอส อาร์ ที่อยู่ในตู้กาชาใช่ไหม กู Ice Commander Type นะครับแล้วก็ Sword Calamity Gundam อ่าสองตัวที่เหลือก็จะเป็น Perfect Strike Gundam นะครับ ตัว Support อันนี้ก็อยู่ใน tag นี้นะครับ Freedom Gundam Meteor Justice Gundam Meteor นะครับแล้วก็ Providence Gundam แล้วก็คาดการณ์ว่า ตัวตู้กาชาที่จะมาปลายเดือนอาจจะมาอยู่ในอันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น ภาคสี่นะครับ ก็ตัว Strike Freedom นะครับน่าจะมาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอจนถึงปลายเดือนนะแล้วก็ต้องดูอีกทีด้วยว่าเขาจะจับไปลง tag ไหนนะครับต้องรอลุ้นกันแต่คิดว่าน่าจะมา อันนี้นะ ตัว ที เอ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือซูเมรากินะครับกับยานปาโตลิมิออสนั่นเองนะครับอันนี้จะ buff ใน tag ของ Mobile Suit Gundam Double O นะครับ อ่า buff stat ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสามดาว buff สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Support Skill จะเป็นการเติมเลือดนะเติม เอช พี นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ่นที่ติด tag ของอันนี้มีค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับก็คือ buff ได้แค่ Exia นะแล้วก็ จี เอ็น อาร์ Type E กับ Type D นะครับอันวาโทนะที่ฟาร์มได้นะ ที่เหลือนี่เป็นตัวตู้กาชาหมดเลยนะครับ โหหนักเหมือนกัน มีหน้าอยู่ Tier A มัน buff ได้น้อยนะครับเหมือนกับตัวซูมารากิเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Tier B บ้างนะครับกับแอนดริวยานเอเทอร์นอนนะครับ ตรงนี้ buff tag มันจะแปลกมากเลยนะเขียนว่า Large Machine นะครับน่าจะเป็นพวกหุ่นใหญ่ Mobile Armor แน่ๆเลยนะครับ มันจะ buff stat ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับศูนย์ดาวนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับสามดาว Support Skill เป็นเติมเลือดนะครับ สี่สิบเปอร์ นั่นไงเห็นไหมหุ่นใหญ่หมดเลยนะครับ Narrative Gundam เอ แพค นะครับ Psycho Gundam Mark ทรี นะครับ Ultimate Unit Big Sam นะครับ Big Rank นะ <laughs> Big Rank นี่ เอส เอส อาร์ กาชานะครับ Big Sam นี่ฟาร์มได้ Queen Mantha นะครับ เดวิลกันดั้มนะครับพาทูเลียฟรีดอมนะครับฟรีดอมเมเทออนะครับกับจัสติสเมเทออรวมถึง จี เอ็น Arm นะครับไท E แล้วก็ไท D แล้วก็อันวาทอด้วยก็คืออะไรที่ตัวใหญ่เกะกะ มายานนี้นะมีหน้ามันอยู่ tier B <laughs> คนใช้ค่อนข้างน้อยนะพวกหุ่นตัวใหญ่มันเกะกะนะขวางทางกันเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็น tier B เหมือนกันกับมิโอรินนะครับ มิโอรินแล้วก็ยาน Academy Ship นะครับ อ่าตัวนี้ buff tag นะครับคือ buff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ดาวนะให้กับ Mobile Suit กันดั้มภาค Witch from Mercury นะครับแม่มดดาวพุธนั่นเองนะ Support Skill เป็นเติมเลือด สี่สิบ เปอร์นะครับแต่หุ่นที่ใช้ได้ที่เป็น ยู อาร์ กับ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นะครับมีแค่นี้เอง ก็คือ Aerial นะครับกับ Gundam Elfit Your แล้วก็ Gundam Elfit ของทอนนะครับแล้วก็ Gundam Aerial Rebuild มีแค่นี้เลยถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยอันนี้ มันถึงอยู่ tier B นะเพราะมันน้อยนะครับ ยาน tier B ที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีโอกาอิซุกะของยานอิซาริบินะครับ ตรงนี้ Support Skill จะเป็นเติมเลือดนะครับส่วน Leader Skill buff ให้กับ หุ่นจากภาคเลือดเหล็กนะครับ เท่าที่ดูมีน้อยมากเลยนะมีบาบาทอสฟอร์มที่หกนะครับที่เป็นตัวตู้กาชาที่เหลือนี่คือตัวฟาร์ม ได้มีแค่ น่าจะมีแค่สามหรือเปล่ากันดั้มบาบาทอสฟอร์มที่หกนะครับตัวสายโจมกันดั้มกูเซียรีเบตนะครับตัว support นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเกรซไอตัวแทงนะครับ ที่เหลือมาจากตู้กาชาเป็น เอส อาร์ ทั้งนั้นเลย นะมีแค่นี้เองนะครับ ตัวมานะครับก็จะเป็นลีลีน่านะครับกับยานพิชมิลเลียน ตรงนี้ก็ support skill เป็นเติมเลือดเหมือนกันนะครับ Leader Skill คือ buff ให้หุ่น Mobile Suit กันดั้มภาค Wing นะครับอันนี้ยังดีมีเยอะหน่อยนะ เป็น ที บี ที่มีเยอะหน่อยแต่ว่าก็ได้แค่เฉพาะภาค Wing นะครับ ตัว ยู อาร์ ไม่มีนะแต่หุ่นภาค Wing เอส อาร์ ก็เก่งนะ อ่ะตัวที่เป็น ยู อาร์ อันนี้ตัว Ultimate Unit นะครับ ที่ได้จากการปลดล็อกของสาย Wing ก็คือ Gundam Aquarius นะครับ ที่เหลือ เอส อาร์ ฟาร์มได้มี Gundam Wing Zero นะครับ Gundam Epyon นะทอกีดนะครับ Gundam Death Sahel อันทรอนกันดั้มนะครับ อ้อมีตัวกาชา เอส อาร์ สองตัวก็คือ กันดั้มเจมินาศูนย์หนึ่งแล้วก็เจมินาศูนย์สองนะครับ มีเท่านี้เองนะแต่ก็ยังยังถือว่าเยอะ อ่ะสุดท้ายนะครับ เฮนเกนกับยานลาดิสนะครับ อันนี้ Support Skill จะเป็นเติม Energy ห้าสิบ นะครับ เติม อี เอ็น นะนะแล้วก็ Leader Skill buff ให้หุ่นสายเซต้ากันดั้มนะครับซีรีส์เซต้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ดาว อันนี้ยังดีนะมีหุ่นเยอะนะ ถ้าที่ดูคร่าวๆนะครับ มีตัว ยู อาร์ ตู้อย่างเลซิกเน่นะครับ แล้วก็มี Ultimate Unit อย่างเซต้ากันดั้มทรีนะครับ ที่เหลือเนี่ย ที่ฟาร์มได้นะ มีเซต้ากันดั้มนะครับ ไฮยากุชิกิ ดีโอนะครับ ไซโคกันดั้ม คิวเบเล่นะ ก็มีเท่านี้ที่เหลือเป็นตัวตุ๊กตาชา เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ยังถือว่าไม่เยอะไม่คุ้ม สรุปแล้วก็คือตรงตาม tier อย่างที่บอกไปนะครับ มันคือดูจากว่าหุ่นอะไรลงได้บ้างนะครับ ยิ่งเยอะยิ่ง tier ดี อ่ะ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ